ตัดหน้ามอเตอร์ไซค์น้องเต็มแรงเลยค่ะวงจรปิดจับภาพชัดมากเราจะเห็นเลยว่าทนายความขับรถคันนี้มาแล้วเหมือนจะชะลอแล้วหาจังหวะที่จะกลับรถซึ่งมันไม่ใช่จุดกลับรถแต่ดันเป็นการกลับรถที่ไปตัดหน้ามอเตอร์ไซค์ของน้องวงจรปิดจับภาพชัดค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะจุดจุดเนี้ยบอกเลยว่ามันคือในพื้นที่ของจังหวัดหนองบัวลำพูเหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีของวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาผ่านมา ห้าหก วันแล้วแต่คดีมันไม่ไม่มีความคืบหน้าใดๆทำให้แม่ของน้องที่เสียชีวิตคือคุณรุ่งนภาเดินหน้าขอความเป็นธรรมค่ะเพราะว่าหลังจากชนลูกเขาตายจ่ายแค่ ห้าพัน ค่ะ
ครับ
ห้าพัน บาทแล้วเงียบหายไปเลยจะใช้ความหัวหมอในการเป็นทนายความหรือไม่ อย่างไรแม่เลยตั้งคำถามเพราะแกบอกว่าแม่ฐานะยากจนไม่มีความรู้ทางกฎหมายอยากขอให้ใครก็ได้ช่วยทีขอให้ทนายมาช่วยเยียวยามากกว่านี้ได้ไหมไม่ใช่แค่จ่าย ห้าพัน แล้วเงียบไปซึ่งแม่ของน้องผู้ตายอัดคลิปยกมือไหว้ร้องขอคู่กรณีให้ช่วยรับผิดชอบ ฟังเสียงคุณแม่บางช่วงบางตอนค่ะ
ชีวิตของลูกเขานี่เขาเลี้ยงมาเขาหักปั่นแก้วตาดวงใจก็อยากให้เจ็บให้ปวดแต่ว่าเป็นหยังคือว่าปล่อยถิ่มไปจังสิคือว่าเขามาดูแลแน่ว่ามาคุยกับแม่แน่ แม่เสียลูกไปนี่แม่ก็ไม่รู้ว่าแม่สิอยู่จังไหนเพราะว่ามันก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงให้แม่แม่ก็ขอความช่วยเหลือจาก คนที่ขับรถตัดหน้าลูกแม่นี่ล่ะให้เขามารับผิดชอบแน่ แม่มีทางที่จะไปหาอีหยังมาได้เพราะว่าแม่ก็มีโรคประจำตัวป่วย รับจ้างขายกินได้มือละสามสี่ร้อยเพราะชอบตรงนี้แน่
เออ